วสุขสุขภาพดีสัปดาห์นี้ ShopAt24 ขอนำเสนอนี่เลย TV Direct BIKETICAL เครื่องออกกำลังกาย 2 ระบบ ฟังก์ชันครบขนาดไหนไปดูค่ะ
ตึ๊ดตึ๊ดจึงตึ๊ดจึงตึ๊ดจึงตึ๊ดตึ๊ดจึงตึ๊ดจึงตึ๊ดจึงปิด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  สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้เจอกับทิปนะคะ โอ้โห ควงมาเป็นกระทาเลย ไม่ใช่ค่ะ จริงๆ น้องเขาเป็นชิ้นส่วนส่วนหนึ่งนะคะ ของเครื่องเล่นที่อยู่ตรงหน้าทิปนะคะ เพื่อนในเฟซมักจะแซวว่า เลื่อนฟีด Facebook ช่วงนี้นะคะ จะเจอเพื่อนอยู่ 2 ประเภทก็คือเป็นแดนเซอร์จาก TikTok อะไรก็ว่าไปกับไปเป็นเชฟทางเราคือเป็น 2 อย่างเลยจ้ากลางวันก็เต้นไปนะจ๊ะ ตอนเที่ยงคืนไม่รู้ทำไมทุกคน หิวเว้ยแบบเที่ยงคืนยังนั่งลงมากินมาม่าอะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบพอเนี่ยเริ่มกลับมาทำงานแล้วใช่ไหมคะ ไม่ไหวจะแม่อ้วนมาก ก็เลยมาเจอน้องคนนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยน้องน่ารักอะดูแบบเข้ากับผู้หญิงน่ารักอย่างเรา น้องคนนี้ค่ะ คือเขาเป็นลูกครึ่งระหว่าง ELLIPTICAL กับไอตัวปั่นจักรยานอะไรเงี้ย ก็เลยได้มาชื่อเป็น BIKETICAL นะคะ จริงตอนแรกที่รู้สึกที่สะดุดตาอะไรมันคือเรื่องสีที่ว่าแบบสาวๆชอบสีแบบ plain tone ประมาณนี้อะไรเงี้ยค่ะ มันดูแบบสะอาดสะอาดดูโปร่งๆดีเนาะ แล้วก็อันแรกเนี่ยเขาจะมีที่เหยียบนะคะ จริงๆ เครื่องนี้เห็นเล็กๆ แบบนี้ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเราถ้าซื้อไปแฟนเราจะเล่นได้ไหมคุณผู้ชายตัวใหญ่ๆเล่นได้หรือเปล่านะคะ น้องเขารับน้ำหนักได้ถึง 120 กิโลกรัมเลยนะ แล้วก็ตัวที่วางเนี่ยอันนี้ปกติทิปไซส์เท้าประมาณ 37 นะคะ เนี่ยคือวางสุดแล้วมันยังมีพื้นที่เหลือเยอะมาก ด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่เป็นที่หมุนๆน่ะเราสามารถปรับแรงต้านได้ คืออย่างถ้าคนเริ่มเล่นเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากเล่นหนักเกินไปอยากลองเล่นดูก่อนอะไรเงี้ยก็ปรับที่มันเป็นติดตรงลบอะค่ะ ก็คือจากน้อยสุดอะเราสามารถปรับไปแบบมากสุดได้เผื่อว่าบางคนที่เล่นมาสักพักแล้ว อยากได้อะไรที่มันแรงขึ้นหนักขึ้นอะไรเงี้ยเราก็มาหมุนตรงนี้ได้นะคะ ขึ้นมาปุ๊บตรงนี้เขาก็มีที่จับให้เนาะแล้วก็เขาจะมีตัวหน้าจอให้อะนะคะ หน้าจอเราก็สามารถกดเลือกได้เลยมันจะมี 3 อย่าง มี speed มีระยะทางแล้วก็มีแคลอรี่บอกเราเนาะว่าเราเผาผลาญไปเท่าไหร่แล้วว่ามาม่าที่กินไปตอนเที่ยงคืนนั้น ฉันปั่นไปสัก 2 นาทีฉันก็อาจจะเผาผลาญได้หมดอะไรอย่างนี้นะคะ มันดีตรงที่อย่าง ถ้าคนที่เคยเล่นที่มันเป็นอะไรที่แบบมอเตอร์อะไรอย่างงี้ใช่ปะเราจะรู้สึกว่าไม่เหนื่อยอะบ้า เล่นนิดนึงเล่นสวยๆถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแต่เครื่องนี้ที่อยากจะบอกเว้ยว่า เหนื่อยมาก ใช้เวลาแค่แบบ2 นาทีครึ่งอะ feeling ที่ได้นะทุกคนมันเหมือนแบบไปวิ่งมาแล้วครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทิปว่าสาวๆชอบ เพราะว่าไม่ชอบใช้เวลานานในการออกกำลังกายนึกออกปะแบบอยากได้แป๊บเดียวแล้วสวยเลยอะไรเงี้ยข้อดีก็คืออย่างถ้าคุณพ่อคุณแม่เล่นที่เขาข้อเข่าไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยแรงเสียดทานเนี่ยมันจะน้อยลงเราสามารถแบบยืนชิลๆธรรมดาอะไรอย่างงี้ได้ ดูซีรีส์ดูละค อนเผลอๆแป๊บเดียวฉันก็ผอมแล้วอะไรอย่างงี้ เราสามารถเอาน้องเบาะของเราเมื่อกี้ที่เรายืมน้องเขามาเป็นคทานะคะ เอามาใส่ได้นะคะ วิธีใส่ง่ายมากเลยนะคะ ตรงนี้เขาจะมีตัวหมุนๆให้ เอาจริงๆปะถ้าทิพย์ทำได้อะทุกคนก็ทำได้เว้ย ปกติทิพย์ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยทุกคน แต่เครื่องเนี้ยตั้งแต่เอาไปใช้คือแบบมันง่ายสำหรับเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้มันมีที่หมุนนะคะ เราก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปให้ตรงล็อก ให้น้องรูรูด้านหลังอ่ะมันเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็หมุนเก็บอัดเข้าไปแบบนี้นะคะ ก็จะมีเบาะเพิ่มขึ้นมาเหมือนที่ทิพย์บอกว่าจริงๆอ่ะน้องเขาเป็นลูกครึ่งเนาะแบบระหว่าง ELLIPTICAL กับตัวปั่นจักรยานนะคะ อย่างเงี้ยพอนั่งก็จะได้ส่วนที่ได้ตามมาสำหรับทิพย์นะที่ทิพย์รู้สึกตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าหน้าท้องจะเกร็งมากกว่าตอนยืนนิดนึง เพราะว่า เราต้องใช้ พุงเราในการ control everything jingle bell ในการเฮ้ย ปั่นออกไป ถอยหลังก็ได้ อันนี้ปั่นหน้าอยู่ ส้มหยุด หยุดโดยไม่มีอะไรกั้น ส้มมันหยุดเองอะค่ะคุณผู้ชม ปั่นหน้าได้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ปั่นถอยหลังได้ พวกแบบเซลลูไลท์ผิวเปลือกส้มอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย แต่ถ้าใครอยากเพิ่มความ advance นะคะ เล่นไปได้สักพักแล้วรู้สึกว่าอยากให้มันเผาผลาญได้เร็วมากกว่านี้นะ น้องแฮนด์ตรงเนี้ยเราสามารถปรับได้ด้วยนะคะ ตรงเนี้ยเขาจะมีตัวปรับใช่ไหมทุกคน แล้วก็หมุนน้องเขาหน่อยนะคะ คลายตัวล็อกของเขาออกมานะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็หักไปด้านหน้า feeling เหมือนทุกคนกำลังจะปั่นจักรยานอะ นี่เสือหมอบนะคะ คือมันปรับได้ถึงด้านล่างเลยนะ แต่ว่า ทิปว่า เล่นประมาณนี้ก็ กำลังโอเค ตรงเนี้ย มีสายเพื่อที่จะต่อกับตัวหน้าจอนะคะ เสียบตรงนี้ ถ้าอยาก advance ขึ้นเนาะเหมือนที่ทิปบอกก็คือเราสามารถปั่นเป็นเสือหมอบแบบนี้นะคะ ไปจ้ะ เวลาถ่ายรูป เฮ้ยวันนี้ไม่ได้กินอย่างเดียวนะเว้ย ออกกำลังด้วย ปั่นจักรยานเสือหมอบแบบสวยๆ แต่ความจริงคือ ท่านี้เหนื่อยมากเลยอะทุกคน ไอ้ตรงกล้ามเนื้อขา มันเหมือนแบบได้ใช้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหลักๆอะมันจะแบบใช้กล้ามเนื้อขาใช่ไหม ตั้งแต่ขาบนขาล่างนะคะ ตรงสะโพกแล้วก็ บริเวณบั้นท้ายเราเขาก็เผาผลาญได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าเรานั่งอย่างเงี้ยคิดว่ามันใช้บริเวณ หน้าท้องอะ เยอะมาก โอ้ย คือตัว flywheel ของเขาด้านในมันหนักอยู่ที่ 2.5 กิโลใช่ไหม แล้วเราก็สามารถปรับแรงต้านด้านล่างที่เมื่อกี้ทิปบอกไป ทิปชอบตรงที่เขาเป็นแบบระบบ magnetic กับทุกคน magnetic มันคือแม่เหล็กใช่ไหมคะ พวกที่มันเป็นสายพานอะ feeling มันเหมือนเราปั่นจักรยานแล้วโซ่หลุดอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมคือแบบปั่นไปปุ๊บแล้วมันจะรู้สึกแบบมีเสียงหรือมันจะติดติดขัดขัดๆบางทีใช้วงไปแล้วแบบมันติดวงทำให้เราเจ็บขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่พอความเป็น magnetic เนี่ยทิปปั่นมา หลายนาทีแล้วนะ เรารู้สึกว่ามัน smooth มาก โอเค เดี๋ยวทิปจะเล่นให้ดูนะคะ คือจริงๆ แล้วใน 1 วันเนี่ย ทุกคนใช้เวลาแค่ 2 นาทีครึ่งในการเล่นน้อง BIKETICAL นะคะ ก็เห็นผลแล้วก็คือเราจะเล่นเซตละ 30 วิ แล้วก็พัก 10 วินะคะ ทั้งหมด 5 เซต เดี๋ยวเซตที่ 1 กับเซตที่2เนี่ยทิปจะนั่งก่อนเนาะ จะเป็นแบบช้าแล้วก็แบบ sprint เร็วนะคะ โอเค 30 วิ โอเค เซตที่ 2 ทิปจะปั่นเร็วขึ้นนะคะ โอเค 2 เซตผ่านไปนะคะ เดี๋ยวจะไปเริ่มเซตที่ 3 กันก็คือจะเป็นแบบยืนนะคะ เดี๋ยวทิปจะขอปรับเจ้าเสือหมอบอันนี้ ตัวที่จับแขนของเราที่จับมือนะคะ ให้มันตั้งขึ้นมาหน่อยเนาะเพื่อแบบว่าตอนยืนนะจะได้ มีที่จับได้ง่าย ๆนะคะ โอเค ปรับหมุนมาด้านนี้แล้วเราก็ยกแท่นตรงนี้ขึ้นมานะคะ ประมาณนี้เนาะ เราจะได้ยืนแล้วก็มีที่จับนะคะ ถ้าคุณแม่หรือว่าคุณพ่อซื้อไปเล่นนะคะ ทิปก็แนะนำให้ ยกเขาขึ้นมาด้วยละกันเวลาที่เราจะยืนเนาะ จะได้แบบเพิ่มความปลอดภัยด้วยนะคะ โอเค วิธีเช็คว่าแข็งแรงหรือยังนะคะ ถ้ามันยังขยับอยู่ก็หมุนเข้าไปอีกนะคะ เซตที่ 3 ค่ะ เราจะยืนแล้วก็ปั่นกันช้าๆก่อนนะคะ 30 วิเท่านั้นเอง พร้อมนะคะ 1 2 3 รู้สึกยืนก็สนุกดีอะทุกคน ไม่เบื่อ เราแบบว่าไม่ได้อยู่กับที่นะคะ แค่ 30 วิเอง ไม่ต้องทำใจนานเลยอะแป๊บเดียวก็คือเสร็จแล้ว เนี่ยแค่นี้เองหมดแล้วเซตที่ 3 นะคะ มันใช้เวลาน้อยนะคะ แต่ว่าได้ผลเยอะนะคะ เซตที่ 4 เราจะปั่นเร็วขึ้นนะคะ ยิ่งเราปั่นเร็วเนี่ย ก็จะเผาผลาญมากขึ้น จะเหนื่อยเร็วมากขึ้นนะคะ แนะนำว่าขอทีๆอย่างนี้เลย รู้สึกขาร้อนมาก มีใครเผาไฟอยู่ที่ขาฉันหรือเปล่า นี่ขาฉันไม่ใช่ขาหมูนะจ๊ะ ไม่ต้อง burn ไฟนะจ๊ะ โอ้ยโอเค ทุกคนนี่ผ่านไป 4 เซตนะคะ ที่รู้สึกว่ายิ่งปั่นเร็วอ่ะ มันยิ่ง burn แบบ burn เร็ว burn ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวจะยิ่งทำให้มันเพิ่มความ burn แบบ advance นะคะ ก็คือจะอยู่ตรงกลางระหว่างยืนกับนั่งก็จะเหมือนแบบคล้ายๆเรา squat เนาะ แนะนำนะคะการ squat อย่าให้เข่าเราเลยไปด้านหน้า ถ้าด้านหน้าอย่างนี้คือแบบมันจะไม่ไปนะคะทุกคน เราจะต้องทิ้งประมาณนี้นะคะ ให้เข่ากับข้อเท้าด้านหน้ามันอยู่ตรงกันเนาะ แล้วก็ทิ้งก้นไปด้านหลังนิดนึง หลังตรงๆนะคะ แล้วก็จับแฮนด์จับให้แน่นนะคะ ป้องกันการล้มระหว่างเล่นนะคะ โอเค เซตสุดท้ายพร้อมนะคะ ถามตัวเอง <laughs> ได้ขา โห โอ้ย เป็น 30 วิที่ เห็นผลเร็วมากๆทุกคน ตอนนี้ ร้อนไปทั้งขาเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนดูตั้งแต่เริ่มต้นจนจบคลิปตอนนี้เนาะ ถ้าใครที่ ไม่ชอบทำใจไปออกกำลังกายนึกออกปะถ้าคิดว่าแบบตื่นเช้ามาต้องไม่ออกกำลังกายอีกแล้วว่ามันเครียดนะเว้ยทุกคนถ้าสมมติคนที่แบบไม่ค่อยได้เล่นอะไรเงี้ยทิปว่าลองมาใช้ BIKETICAL อย่างเงี้ยเป็นการตอบโจทย์นะคะคือเราใช้เวลาแค่2นาทีครึ่งเห็นผลเร็วเหมือนเราไปวิ่งมาแล้วครึ่งชั่วโมงโดยที่เราแบบไม่ต้องเจ็บข้อเข่าข้อต่ออะไรอย่างงี้ด้วยนะคะสาวๆเล่นได้สบายมากนะคะหรือว่าหนุ่มๆที่น้ำหนักเยอะตัวเยอะก็เล่นได้นะคะเพราะว่าตัวเนี้ยรับน้ำหนักได้ถึง120กิโลกรัมเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนลองเล่นดูนะ BIKETICAL นะคะถือเป็นเครื่องออกกำลังกายที่อยู่ในความพอดีไม่เบาแล้วก็ไม่หนักเกินไปหรือใครอยากเล่นหนักนะคะก็ปรับแรงต้านด้านล่างได้ตามสบายเลยค่ะก็เดี๋ยววันนี้ทิพย์ขอไปกินน้ำแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น TV Direct ยังมาพร้อมกับแว่นขยายไร้มือจับ Shop at 24 ของเราวันนี้ค่ะ ขอนำเสนอนี่เลยค่ะ Big Vision แว่นขยายไร้มือจับมาพร้อมกับ Clip on LED ช่วยให้คุณส่องหนังสือหรือส่องวัสดุต่างๆ ขยายสูงถึง 1.6 เท่า แต่ใช้แบบไหนละเอียดขนาดไหน ไปดูจ้ะ ช็อปสินค้าคุณภาพจากแบรนด์ที่คุณไว้วางใจได้แล้ววันนี้ที่ Shop at 24 และใครที่กำลังมองหาเครื่องบริหารร่างกายแบบสั่น TV Direct Wireless Vibration Plate Model FSB 03 ก็มีให้คุณช็อปได้ตลอด 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะคะ Shop at 24 กลับมาแล้วค่ะ วันนี้เราขอนำเสนอนี่เลยค่ะ Wellness Vibration Plate ค่ะ รุ่น FSB 03 9ท่าบริหารสำหรับคนมีเวลาน้อยแบบนี้จ้ะ ช็อปสินค้าคุณภาพจากแบรนด์ที่คุณไว้วางใจได้แล้ววันนี้ที่ Shop at 24 พบกับไลฟ์สดทั้ง 5 วันแบบไม่ซ้ำใครผ่าน Facebook Shop at 24 ทุกวันเวลา 10 นาฬิกาขนสินค้าราคาพิเศษให้คุณได้เลือกช็อปอย่างจุใจอาทิ วันจันทร์ Monday Lady ครบเครื่องเรื่องของผู้หญิง วันอังคาร Tuesday Baby เพราะลูกคือคนสำคัญหลากหลายของใช้ของเล่นให้คุณแม่ได้ช็อปแบบจุใจ วันพุธ พุธลดโหด สินค้าราคาพิเศษจำนวนจำกัดรีบซื้อก่อนหมดอดช็อป วันพฤหัสพฤหัสลดอย่างแรงแซงทุกทางผลเยอะจุใจแน่นอน วันศุกร์สุขสมาร์ท สุขภาพดีไปพร้อมกับสินค้าที่คุณเองก็ยังทึ่ง จัดมาให้แบบนี้ตลอด 5 วันเต็มอย่าลืมกด See First Facebook Shop at 24 ไว้ด้วยนะคะ ฮัลโหล ลูกค้า Shop at 24 วันนี้สามารถเชื่อมต่อ All Member ได้แล้วนะคะ แจกแต้มจัดหนัก แลกแต้มแบบจัดเต็ม พร้อมสิทธิประโยชน์มากมายจะเยอะขนาดไหน ไปดูค่ะ รับสิทธิประโยชน์ดีๆ มากมายยกขบวนให้คุณไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อ7-Eleven ที่มีสินค้าอาหารและเครื่องดื่มมากมาย อาทิเบเกอรี่และเครื่องดื่มที่มีคุณภาพจากคัดสรร ชำระบิลค่าบริการต่างๆ จากเคาน์เตอร์เซอร์วิส เอาใจคนรักสุขภาพความงามด้วยสินค้าที่พร้อมดูแลจากผู้เชี่ยวชาญกับ Extra และช้อปปิ้งจุใจด้วยสินค้ามากมายกว่า 60,000 รายการ เลือกรับสิทธิประโยชน์คุ้มได้ที่ Shop at 24 เมื่อช็อปสินค้าครบ 10 บาท รับ All Member Point 3 คะแนน และทุก100แต้มมีค่าเท่ากับ 1 บาท นำแต้มมาใช้เป็นส่วนลดพิเศษมากมาย ช็อปสินค้าคุณภาพจากแบรนด์ที่คุณไว้วางใจด้วยราคาที่คุณชื่นชอบได้แล้ววันนี้ที่ Shop at 24